ทุกคนคือเป็นร้านอาหารปักษ์ใต้ที่อร่อยสุดยอดฮะอร่อยสะใจและที่สำคัญพอเรากินรสแซ่บๆใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องการความหวานเข้มข้นแบบละมุนมากถึงมากลอดช่องก็อร่อยเนี่ยถ้วยแค่เนี้ยราคาถูกต้องมากเลยทุกคนจ๋า ไม่อยากจะบอกฮะจะตกใจ10 บาททุกคนจะหากินได้ที่ไหนอีก10 บาท อืม อืมเข้มข้นนะฮะน้ำกะทิแท้เลยทุกคน อืม สุดยอดดูสิคนเข้าเดี๋ยวพักยิ่งพักเที่ยงคนจะยิ่งเยอะทุกคนเช้าๆกับเที่ยงเวลาทองอะ แกงใต้ลุงจิต เดี๋ยวเราจะเดินไปนะฮะจากร้านลุงจิตเนี่ยจะไป Good ModayCafe ตรงช้างตรงมูลเมืองเนาะตรงมูลเมืองตรงข้ามกับ Sylvishostel นี่แหละ นะฮะจำชื่อไว้เลย Good Monday ทุกคนมีโดนัทมีชาเย็นมีกาแฟเย็น อร่อยมากทุกคนอร่อยเลิศฮะ อืม อร่อยทั้งคาวหวานเลยจากทุกคนเธอ นี่ค่ะทุกคนจะมีขนมนมเนยแกงอร่อยเลิศข้าวยำนะฮะนี่ฮะ ขนมของฝากทุกคนจะแกงเกิงใส่ถุงกลับบ้านได้ ทำเลทองมากๆทุกคน นี่จ้าเราต้องรีบออกจากร้านนะทุกคนจ้าเพราะเดี๋ยวคนจะเยอะขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงเที่ยงด้วยเราเดินแล้วนะไปหาที่ไลฟ์สดก่อนทุกคนดูดอกไม้สวยมากเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกเพราะว่าเราจะไป Good Monday จ้ะ Good ModayCafe ค่ะทุกคนจ๋าก็เดินจากตรงนี้ไปเรื่อยๆนะไปทางวัดราชมณเฑียรวัดโลกโมลีแล้วก็ไปถึงแบบแจ่งศรีภูมิตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวเข้า ถนนมูลเมืองได้สบายๆ Good Monday อยู่ตรงนั้นแหละจ้ะเยื้องๆกับถนนชัยภูมิที่ตั้งของ Sylvishostel ทุกคนอย่าลืมนะฮะนี่ถนนเชียงใหม่รามเห็นไหมโรงพยาบาลจะอยู่ตรงนี้เลยตึกขาวๆเนี่ยแล้วก็ร้านลุงจิตก็จะอยู่ตรงนี้จ้าทุกคน ร้านลุงจิตที่เราเดินออกมานะถ้าไม่ใช่อยู่ตรงนี้จ้ะนี่ร้านแซนด์วิชจ้ะทุกคนพูดไปก็แบบว่าระวังรถจะเฉี่ยวเอาทุกคนจ้าดูสิรถจากเชียงใหม่ไปไหนนั่นน่ะจอมทองอ๋อไปดอยเต่าจอมทองฮอดจ้ะค่ะนั่งรถสีแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ฮะร้านลุงเขาจะมีร้านค่ายจะมีค่ายมวยอยู่ข้างร้านและข้างๆร้านลุงจิตว้านั่นดอกลำไยเหรอทุกคนนั่นน่ะดอกลำไยไหม ลำไยหรือว่าลิ้นจี่ชะออกดอกเต็มเลย นะฮะใครจะมาชกมวยหิวแล้วก็ไปร้านอาหารปักใต้ลุงจิตนะทุกคนก็ใกล้ๆเลยนี่คือดูสิความเป็นเมืองเก่าคูเมืองนะครับ นี่ฮะเราเดินมาจากแจ่งศรีภูมิใช่ไหมก็จะเป็นถนนศรีภูมิพอมาโค้งตรงนี้สมัยถนนเชียงใหม่รามก็จะเป็นถนนอารักษ์จ้ะทุกคนจ้าก็จะเป็นที่ตั้งของร้านอาหารปักใต้ลุงจิตนั่นเองเรากำลังเดินกลับท่าแพอย่างง่ายดายทุกคน ว้ายสวยทุกคนดูสิ สวยงาม เรากำลังจะไป Good Monday Good Monday เป็นคาเฟ่มีขนมโดนัทมีชาไทย กาแฟเมนูหลากหลาย เดี๋ยวตามมาดูกันนะจ๊ะ ว่าจะแซ่บแค่ไหนที่แน่นอนก็คือต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม เมนูจะต้องเลิศแน่นอนค่ะทุกคนมาเดี๋ยวจะพาไปตามรอยมานะจ๊ะ เดินไปเรื่อยๆนะฮะเลียบคูเมืองค่ะทุกคนจ้ะตรงนั้นจะเป็นถนนมูลเมืองนะจ๊ะ Good Monday จ้ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวหาที่ไลฟ์สดก่อน